เฮ้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับ Mini Pick a card อีกแล้วนะคะ <laughs> มาในหัวข้อเรื่อง ใจเรายังตรงกันอยู่ไหมนะคะ ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม โอเค มีให้เลือก3กอง กองที่1ดอกบัฟ เลยเกือบอ่านละ Bellflower นะคะ Bellflower ค่ะ ดอกที่2 Asters นะคะ ดอกนี้ กองที่3ดอก Fox นะคะ Fox Fox เหรอ Fox นะโอ้ย มานะคะ โอเค มาดูกองที่1กันก่อน กองที่1 Bellflower นะคะ Gratitude โอ้โห มา Pansy Sweet Thoughts นะ ความคิดถึงอันแสนหวาน โอ๊ยตายละ Domestic Happiness Devoted Affection แล้วก็ Choices Knowledge and Illumination เนาะ Gratitude Sweet Thought Domestic Happiness นะ อ่ะ เนาะ แยกเป็นสถานะเนาะ ถ้าสถานะ แบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ เขาก็เหมือนกับคิดตอนเนี้ย เขาคิดกับคุณเป็นแบบห้วงหนึ่งของชีวิตนะคะ เป็นห้วงคำหนึ่ง เหมือนกับ จินตนาการนะคุณแบบแวบๆนิดนึงก็คิดถึงแนวแบบก็ดีนะ เป็นโมเมนต์ที่ดีในช่วงเวลาที่ใช้ร่วมกันหรืออะไรก็ตามนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ประมาณว่าอาจจะแวบๆเจอกันแต่มันเป็นโมเมนต์แบบความทรงจำดีๆนะ เป็นความทรงจำดีๆ ถ้ามีโอกาสสานสัมพันธ์ก็ดีนะ เพราะว่า เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็ ไม่น่าจะได้ไปไหนล่ะ ก็อยู่นะ กับครอบครัวแฮปปี้ดีนะเนี่ย Sweet Thoughts อีกแล้ว อันนี้อีก มันก็เหมือนกับกลิ่นจางๆ อะไรนะ ปามี่ ประมาณนั้นน่ะ เพลงปามี่ เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ ลืม <laughs> เนาะก็ประมาณนี้นะเขาก็ มันเป็นความ รู้สึกแบบความทรงจำที่ดีแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เขาไม่ได้ดิ้นรนอะเนาะว่าเขาจะทำอะไรนะสำหรับกองที่หนึ่งเนาะเพียงแต่ว่าเขารู้แต่ว่า ถือกองที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเพียงแต่เขารู้แต่ว่า เขาก็ต้องอยู่อย่างมีความสุขต่อไปอ่ะแม้ในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณนะส่วน เพื่อนๆที่มีคู่ลืมเลย ทีนี้ อารมณ์นึกถึงความรักเก่าแล้วทีนี้ภายในครอบครัวเนาะ ภายในครอบครัวก็ สำหรับคนมีคู่นะก็ ดูโอเคแล้วก็พยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะเป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆที่ได้อยู่ด้วยกันนะ ไม่คงจะไม่แบบว่าตีกันหรอกเนาะ <laughs> ในช่วงโควิดนี้นะไม่หรอกไม่ มาต่อกองที่สอง กองที่สองนะก็ถือว่าแฮปปี้นะคะคนมีคู่ก็แฮปปี้ไม่มีอะไรนะ เอสเตอร์นะคะ Elegance นะคะ Patience นะคะโห้ยNew Start Wisdom Nobility Self Esteem เอามาอีกแล้วมาที่ตำแหน่งเดิมด้วยนะเนี่ย Destiny โฮ้ย อุ๊ยตายแล้วคาเมเลียอุ๊ยตายแล้ว Elegance Patience นะคะ New Start Wisdom นะคะ นะคะ เขาเป็นว่าเอาเป็นว่า เหมือนกองเนี่ยคนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะเขาก็ จะน่าจะคิดเหมือนคุณอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็น Destiny มาเลยนะ นะ ก็คือถ้าคุณไม่เอาเขาเขาก็จะคิดว่าเขาก็ไม่เอาคุณเหมือนกันใช่ไหมเอ้าทำไมพูดอย่างนี้คะคุณเนี่ย เอาก็จริงๆเนาะก็นี่เนาะก็ดีแล้วถ้าใครที่อยู่ในสถานะที่ออกไปก็ออกไปเลยนะส่วนใครที่สถานะว่าแบบเฮ้ยคนนี้แหละใช่อะไรอย่างนี้คิดถึงกันก็ ก็ใช่แหละในช่วงนี้ใช่ นะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาอะต้องเก็บกักไว้เพราะว่าเนี่ย นะคะดูเหมือนเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่แบบเขาคงตัวแล้วนะเขาประมาณว่า เขาโอเคแม้จะอยู่คนเดียวได้แต่ว่าเขาหักห้ามใจคิดถึงคุณไม่ได้หรอกค่ะคุณเพราะว่ามันเป็นเดสตินีนะคะมันเป็นคำสาปค่ะคุณ มันเป็นคำสาปชัดๆ <laughs> นี่มองในมุมกับตัวเองนะคะ Destiny คืออะไรคะคือคำสาปค่ะคุณ <laughs> อย่ามาเจอ destiny แบบฉันเลย ขอร้อง นะประมาณนี้นะ ซึ่งมันก็ได้แต่ว่าตอนนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเขาก็ต้อง ได้แต่เฉิดฉายแล้วก็อดทนต่อไปนะคะ แล้วก็ทำอะไรใหม่ๆต่อไป ซึ่ง การที่เขาเนี่ย แต่ว่าเขาจะเจออะไรใหม่ๆอยู่นะ แต่ว่าไม่คิดกับเรื่องความรัก คิดว่ากับคนที่รู้แล้วเนี่ยว่าใครนะ ว่าคนนั้นน่ะ น่าจะเป็นคนนั้นแหละ แต่ เขาก็ห้ามใจคุณไม่ได้นะ แต่ว่าสำหรับคนมีคู่นะ คนมีคู่ว่าไงบ้างนะเนี่ย คนมีคู่ เหมือนกับว่า อาจจะมีเรื่องอึดอัดกันหน่อยนะ เพราะเพเชียนมันขึ้นมา แต่ไม่เป็นไรหรอก นะ เพราะว่าเหมือน ตีกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น ก็โอเคนะคะคุณ ก็ไม่ได้อะไรนะ แต่สำหรับคนที่เจอ destiny ของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ห้ามใจคุณไม่ได้หรอก ห้ามใจตัวเองไม่ได้นะ อันตรายมากๆนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองสองเนาะ อยากเจอค่ะ แต่ก็กลัวเหมือนกันค่ะ กลัวค่ะ เพราะว่ามาเจอกันไม่ได้อะนะ มานี้มากองที่3 Unanimity นะคะ Harmony นะคะ หลอก Frog นะคะ Rebirth New Beginnings เอ้า <laughs> Rainbows and Message เอ้า <laughs> ฉันสับอยู่นะคุณ Friendship and Gratitude เฮ้ย มันขึ้นมาใบเดียวกันเลยคุณดิฉันสับอยู่ Oh my god นะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น งงเลย ฉันงงเลยนะ เอามาอันนี้ก่อนนะ เหมือนกับเขาแบบอินกับตัวเองอยู่นะตอนนี้นะ ในตอนนี้นะ เหมือนกับ Rebirth and New Beginning เขากำลังเริ่ม chapter ใหม่ในชีวิตด้วยนะ Rainbow and Message ถ้าเขาคิดถึงคุณนะ เขาก็จะอาจจะมีส่งข้อความส่งอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณค่ะ มาถ้าเขาทำอย่างนั้นก็คือ ก็จะมีใจบ้างแหละ ถ้าเขาไม่ทักมาก็ไม่เป็นไรนะ เราก็เป็นฝ่ายทักไปก็ได้นะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็อยู่ใน friend zone กลุ่มนี้ friend zone อีกแล้วว่าคุณ โอ้ยคุณ ทำไม ต้องให้คนที่มาดูฉันต้องเป็น friend zone ตลอดด้วยวะ อะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ก็ยังดีอยู่นะ ก็ยังดีอยู่นะ อยู่ใน friend zone เนาะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลยนี่คุณ แต่ว่ารอบนี้เขารู้สึกว่าเขาจะมีใครไหมไม่อ่ะ ก็มีแค่คุณน่ะนะ เออ เออ โอเค นั่นแหละ เขาน่าจะยึด friend zone อยู่ ก็ยังดีกว่าที่เขา ไปสนใจคนอื่น เหมือน รอบที่แล้วอะเนาะ คลิปที่แล้วเนาะ โอเค ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ